ด่วน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นพ้องให้คงวันหยุดนักขัตฤกษ์ในเดือนพฤษภาคมไว้เช่นเดิม สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามข่าวด่วนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดวันนี้พุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ได้มีมติเห็นพ้องตรงกันว่าให้คงวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั้ง สี่ วัน ไว้เช่นเดิมนะครับ ซึ่งสวนทางกับที่ทางด้านศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ที่แถลงไว้เมื่อวานนี้ว่า ให้เลื่อนวันหยุดออกไปนะครับ วันหยุดทั้ง สี่ วันนั้นประกอบด้วยวันที่ หนึ่ง นะครับ พฤษภาคมเป็นวันแรงงาน วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคล วันที่ หก พฤษภาคมเป็นวันวิสาขบูชาและ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นวันพืชมงคล โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เงื่อนไข ในการคงไว้ซึ่งวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั้ง สี่ วันว่าให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ จะต้องมีความเข้มงวดในมาตรการต่างๆ ทั้งเรื่องการสาธารณสุข การคมนาคม และการรักษาความปลอดภัย สาเหตุเพราะว่าช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้มีวันหยุดนักขัตฤกษ์รวมถึงเสาร์อาทิตย์ติดต่อกันหลายวันนะครับ อาจจะทำให้ มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางข้ามจังหวัด ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและการแพร่เชื้อโรค จึงขอให้ประชาชนหยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ในส่วนของผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างนะครับ ควรพิจารณาให้ลาหยุดเพิ่ม นะครับ หรืองดให้บริการรถโดยสารสาธารณะทางไกล เจ้าหน้าที่ต้องเข้มงวด ตามด่านทุกด่านนะครับ นี่ก็เป็น ประกาศจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดวันนี้เลยนะครับ ก็สรุปแล้ววันนักขัตฤกษ์ทั้ง สี่ วันยังคงไว้เช่นเดิมนะครับ ใครที่อยากจะพักสำหรับท่านที่ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก็ไม่ต้อง ตกใจแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ